สิ่งนี้ชัดเจนครับว่าประชาชนจะต้องแบกค่าไฟที่สูงกว่าความเป็นจริง ซึ่งผมครับได้เคยถามท่านรัฐมนตรีพลังงาน ของรัฐบาลสมัยที่แล้วไปแล้วว่าท่านจะเอายังไง ก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่าท่านไม่มีความกล้าหาญมากพอที่จะเข้ามาดูแลปัญหาตรงนี้ เพราะฉะนั้นครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ารัฐบาลคุณอนุทินที่พยายามคัดสรรผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากประสบการณ์ครับจะทำบางอย่างที่แตกต่างออกไป ถ้าถามว่าถ้าไปยกเลิกแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรครับอันนี้ครับต้องไปดูสิ่งที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้ตั้งโต๊ะแถลงครับท่านก็บอกอย่างชัดเจนครับว่าถ้ายกเลิกสัญญา adder ได้ค่าไฟจะลดลงทันทีครับสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย แถมยังบอกไปอีกครับว่ารอมติจากทางฝั่งรัฐบาลอย่างเดียวถ้ามีมติออกมาครับ ยกเลิกได้ทันที เพราะฉะนั้นครับเดือนแรกของรัฐบาลคุณอนุทินครับผมขอเริ่มต้นด้วยการให้รัฐบาลเข้าไปดูในเรื่องของสัญญา adder และและยกเลิกซะครับเพราะยังไงครับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างนี้ราคาแพงขนาดนี้และไม่มีจุดสิ้นสุดจะมีอยู่ต่อไปไม่ได้ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทุกท่านครับผมศุภโชติครับศุภโชติ ไชยสัจผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ผมขอมีส่วนร่วมครับในการอภิปรายในประเด็นนโยบายทางด้านพลังงานของประเทศของรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ท่านประธานที่เคารพครับ ทุกคนตรงนี้ทราบดีครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองของเราอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ปกติครับ รัฐบาลไม่ได้ถูกคาดหวังเข้ามาเพื่อบริหารประเทศในวาระปกติสี่ปีครับ แต่ ตกลงกันอย่างชัดเจนว่าจะเข้ามาทำงานเพียงแค่สี่เดือนแล้วคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนผ่านการยุบสภา ดังนั้นครับสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังครับไม่ใช่โครงการอะไรใหม่ที่หวือหวาครับ ไม่ใช่โครงการที่วาดฝันให้กับประชาชน หรือแม้แต่การเดินหน้าโครงการที่ซับซ้อนเกินกำลังตัวเอง สิ่งที่ทุกคนครับรวมถึงตัวผมเองครับพอจะคาดหวังกับรัฐบาลชุดใหม่นี้ได้ภายใต้กรอบระยะเวลาที่สั้นๆ ก็คือการเข้าไปสะสางปัญหาเก่าครับที่รัฐบาลในอดีตปล่อยปละละเลย ท่านประธานครับผมเห็นคำแถลงนโยบายของรัฐบาลอนุทินแล้วต้องบอกว่ามีหลายจุดครับที่สอดคล้องกับสิ่งที่ผมและพรรคประชาชนเคยนำเสนอ ทั้งการลดรายจ่ายค่าพลังงานการส่งเสริมโซล่าภาคประชาชน รวมไปถึงครับการผลักดันพลังงานสะอาดและปรับเป้าหมาย Net Zero ของประเทศให้ทะเยอทะยานมากขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมยังไม่เห็นอยู่ในคำแถลงนี้นั่นก็คือการที่รัฐบาลบอกว่าจะเข้าไปสะสางปัญหาเก่าที่เป็นต้นเหตุหลักของค่าไฟแพงของพี่น้องประชาชนยังไง ประเทศไทยครับกำลังเจอวิกฤตพลังงานที่สะสมมาอย่างยาวนานครับผมได้เคยอภิปรายไว้ในสภานี้หลายครั้งว่าค่าไฟแพงไม่ใช่เรื่องธรรมชาติครับแต่เป็นผลจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดทางนโยบายหรือแม้แต่จงใจผิดพลาดเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนและก็พวกพ้องทั้งนั้นฮะ เรามีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่ไม่เป็นธรรมครับเรามีโครงการที่ออกแบบมาเพื่อเอื้อกลุ่มทุนมากกว่าประชาชนเรามีแผนที่ไม่โปร่งใสครับและไม่สอดคล้องกับเป้าหมายประเทศอะไรเลย เพราะฉะนั้นครับในช่วงเวลาที่มีอยู่เพียงแค่สี่เดือนครับผมขอเรียกร้องให้รัฐบาลชุดนี้ทำงานเพียงแค่สี่เรื่องใหญ่ครับ แต่เป็นสี่เรื่องที่จะช่วยลดค่าไฟให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างแน่นอน และผมผมขอยืนยืนยันนะครับว่าทุกเรื่องที่ผมกำลังจะอภิปรายต่อจากนี้ รัฐบาลสามารถตัดสินใจได้ทันที ผ่านโต๊ะประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติที่ท่านนายกนั่งเป็นประธาน เดือนแรกครับถ้าถามว่าทำอะไรครับผมก็ต้องบอกว่าผมอยากให้รัฐบาลเข้าไปดูเรื่องสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับปัญหาที่เรื้อรังที่สุดอย่างหนึ่งครับคือเรามีสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ชื่อว่า Adder ที่รัฐเคยทำกับผู้ประกอบการพลังงานหมุนเวียนในอดีตครับโดยให้การสนับสนุนราคารับซื้อเพิ่มจากราคาปกติครับเพื่อจูงใจการลงทุนในช่วงที่เทคโนโลยีอย่างโซลาร์เซลล์หรือกังหันลมยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆแต่ปัจจุบันครับเวลาผ่านไปสิบกว่าปีต้นทุนพลังงานพวกนี้ครับลดลงอย่างมหาศาล ราคาแสงอาทิตย์กังหันลมลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่สัญญา Adder อันนี้ยังคงบังคับใช้ แถมเป็นสัญญาครับที่ถูกตีความว่าไม่มีวันหมดอายุฮะ ท่านประธานลองคิดดูครับว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงครับในเมื่อต้นทุนทุกอย่างมันลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังมีเอกชนกลุ่มหนึ่งครับที่ยังสามารถขายไฟให้กับพี่น้องประชาชนได้ในราคากว่าสามบาท ทั้งๆที่ต้นทุนพวกนี้ครับอยู่แค่หนึ่งบาทกว่าเท่านั้นครับ แพงแค่ไหนครับลองไปเทียบกับโครงการ อาร์ อี Big Lot ที่เราบ่นกันว่าแพงเมื่อปีที่ผ่านมาครับโครงการนั้นยังรับซื้อไฟแค่สองบาทกว่า แต่สัญญา Adder ครับเราบอกว่าเราจะรับซื้อไฟที่สามบาทกว่าแถมซื้อไปได้เรื่อยๆครับไม่จบไม่สิ้น สิ่งนี้ชัดเจนครับว่าประชาชนจะต้องแบกค่าไฟที่สูงกว่าความเป็นจริง ซึ่งผมครับได้เคยถามท่านรัฐมนตรีพลังงาน ของรัฐบาลสมัยที่แล้วไปแล้วว่าท่านจะเอายังไง ก็ได้คำตอบที่ค่อนข้างชัดเจนครับว่าท่านไม่มีความกล้าหาญมากพอที่จะเข้ามาดูแลปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ารัฐบาลคุณอนุทินที่พยายามคัดสรรผู้ที่มีความรู้ความสามารถมากประสบการณ์ครับจะทำบางอย่างที่แตกต่างออกไป ถ้าถามว่าถ้าไปยกเลิกแล้วประชาชนจะได้ประโยชน์อะไรครับอันนี้ครับต้องไปดูสิ่งที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้ตั้งโต๊ะแถลงครับท่านก็บอกอย่างชัดเจนครับว่าถ้ายกเลิกสัญญา adder ได้ค่าไฟจะลดลงทันทีครับสิบเจ็ดสตางค์ต่อหน่วย แถมยังบอกไปอีกครับว่ารอมติจากทางฝั่งรัฐบาลอย่างเดียวถ้ามีมติออกมาครับ ยกเลิกได้ทันที เพราะฉะนั้นครับเดือนแรกของรัฐบาลคุณอนุทินครับผมขอเริ่มต้นด้วยการให้รัฐบาลเข้าไปดูในเรื่องของสัญญา adder และและยกเลิกซะครับเพราะยังไงครับสัญญาที่ไม่เป็นธรรมอย่างนี้ราคาแพงขนาดนี้และไม่มีจุดสิ้นสุดจะมีอยู่ต่อไปไม่ได้ ส่วนเดือนที่สองครับรัฐบาลควรทำอะไรครับ ผมว่ามันก็มีอีกประเด็นหนึ่งครับเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าเรามีโครงการรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ปีที่ผ่านมาครับเราพูดกันมาตลอดครับว่าเรามีโครงการนี้หรืออีกชื่อหนึ่งครับคือ อาร์ อี Big Lot ไม่ว่าจะเป็นรอบ ห้าพันสองร้อย หรือรอบ สามพันหกร้อย เมกะวัตต์ครับผมได้เคยพูดหลายครั้งครับว่า มันมีปัญหายื่นเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติไปแล้วด้วย ไล่ไปเลยครับตั้งแต่กระบวนการที่ส่อทุจริตครับราคารับซื้อที่แพงกว่าความเป็นจริงฮะรวมไปถึงเป็นการทุจริตเชิงนโยบายอย่างชัดเจนที่เปิดช่องให้กับผู้ที่มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองหรือทุนใหญ่ได้เปรียบ และสุดท้ายครับคนที่ซวยคือพี่น้องประชาชนครับที่ต้องมาแบกรับต้นทุนค่าไฟตรงนี้กว่า หนึ่งแสนล้านบาท เพราะฉะนั้นครับสิ่งที่รัฐบาลต้องทำครับก็คือหยุดเลยฮะโครงการที่ยังไม่ได้ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าต้องหยุดทันทีครับ ส่วนโครงการที่ได้ลงนามไปแล้วครับรัฐบาลก็ต้องเข้าไปเจรจาเพื่อลดราคาลงครับ และทุกอย่างต้องทำอย่างเปิดเผยต่อประชาชนฮะ แต่เรื่องนี้ผมไม่มั่นใจครับเพราะว่าล่าสุดครับคณะกรรมการที่รัฐบาลตั้งที่รัฐบาลเก่านะฮะตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบโครงการนี้ กลับเพิ่งเผยผลการตรวจสอบออกมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับว่า ไม่พบความผิดปกติอะไรเลย ทั้งๆที่เราเห็นปัญหากันอยู่เต็มตาครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทางรัฐบาลใหม่ลุกขึ้นมายืนยันเลยครับว่าจะเอายังไงต่อฮะจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะยกเลิก แต่ถ้ารัฐบาลบอกว่าอยากเพิ่มสัดส่วนของพลังงานสะอาดจริงๆครับ ท่านก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่ฮะ ต้องทำทุกอย่างให้โปร่งใสแล้วก็มีการแข่งขันอย่างเสรีครับโดยเฉพาะการผลักดันโครงการ ที พี เอ หรือ Third Party Access แทนฮะเพื่อเปิดให้เอกชนและชุมชนครับสามารถซื้อไฟจากผู้ผลิตได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านการผูกขาดแบบที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นครับเดือนที่สองครับรัฐบาล ต้องเข้าไปสะสางโครงการ อาร์ อี Big Lot ให้เด็ดขาดครับรวมไปถึงผลักดันให้ประเทศเข้าสู่ระบบการแข่งขันอย่างเสรีหรือ ที พี เอ ส่วนเดือนถัดมาครับเดือนที่สามครับ รัฐบาลควรทำอะไร ท่านประธานที่เคารพครับ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟของพี่น้องประชาชนแพง ก็เพราะว่าที่ผ่านมาครับเรามีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่จำเป็นหลายโครงการ อย่างเช่นนะฮะ การก่อสร้าง แอล เอ็น จี Terminal แห่งที่สาม เรามี Terminal แห่งที่หนึ่งกับแห่งที่สองอยู่แล้วครับแถมยังไม่ได้ใช้เต็มศักยภาพเลย แต่เรากำลังจะสร้างอันใหม่ครับอันที่สามคำถามเรื่องนี้สั้นๆฮะทำกันไปทำไมครับเพราะว่าเงินลงทุนทุกบาททุกสตางค์ในการสร้าง Terminal อันใหม่นี้ฮะมันจะเข้าไปแฝงอยู่ในค่าไฟของพี่น้องประชาชนทุกคน ถ้ารัฐบาลจะลุกขึ้นมาอ้างว่าต้องสร้างครับเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการส่งออก แอล เอ็น จี ในภูมิภาคหรือที่เรารู้จักกันชื่อ แอล เอ็น จี Hub เนี่ย ผมก็ต้องถามกลับเขาว่าแล้วทำไมต้องเอาต้นทุนของค่าไฟของประชาชนมาแบกรับความเสี่ยงแทนนายทุนเจ้าของโครงการ และอีกอย่างครับอีกประเด็นหนึ่งคือโครงการนี้รัฐวิสาหกิจไทยถือหุ้นน้อยมากครับ นั่นหมายความว่าถ้าโครงการนี้ทำกำไรได้ประเทศไทยแทบไม่ได้อะไรเลยครับแต่ถ้าโครงการนี้ขาดทุนครับ ประชาชนซวยฮะต้องจ่ายค่าไฟที่แพงขึ้น เรื่องนี้ประชาชนมีแต่เสียกับเสียครับเพราะฉะนั้นฮะ สิ่งที่รัฐบาลต้องทำมีเพียงอย่างเดียวครับคือออกมติจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเพื่อยกเลิกมติเดิมครับมติเดิมครั้งที่สามปีสองห้าหกสี่ครับที่อยู่ดีๆครับก็อนุญาตให้เอาต้นทุนของโครงการนี้มาอยู่ในค่าไฟของพี่น้องประชาชน และถ้ารัฐบาลนะครับไม่สามารถเจรจาแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เอาภาระออกจากค่าไฟได้ผมว่าโครงการนี้ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะเดินหน้าต่อ และการตัดสินใจครั้งนี้นะครับจะเป็นสัญญาที่ชัดเจนว่า รัฐบาลอนุทิน เดินหน้าสืบทอดผลประโยชน์เก่าหรือว่าเลือกอยู่ข้างประชาชนกันแน่ และเดือนสุดท้ายครับท่านประธานเดือนที่สี่ ผมคิดว่าเป็นเวลาที่ดีครับที่รัฐบาลสามารถวางรากฐานใหม่ให้กับประเทศผ่านการจัดทำแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับแผน พี ดี พี คือหัวใจของประเทศในภาคพลังงาน ผมเห็นด้วยครับที่รัฐบาลประกาศปรับเป้าหมาย Net Zero ให้เร็วขึ้นจากปี สองพันหกสิบห้า มาเป็นปี สองพันห้าสิบ แต่แผน พี ดี พี ใหม่ครับต้องสอดคล้องกับเป้าหมายใหม่ด้วย ไม่ใช่เป็นแค่กระดาษเหมือนในอดีตที่ผ่านมาครับ เพราะว่าที่ผ่านมาแผน พี ดี พี ถูกวิจารณ์มาตลอดว่าจัดทำกันในห้องปิดครับ ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน และที่เลวร้ายที่สุดฮะใช้สมมุติฐานเพื่อเอื้อต่อการสร้างโรงไฟฟ้าเกินความจำเป็น แผนนี้ครับแทนที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ดึงดูดการลงทุนหรือแม้แต่ลดภาระค่าครองชีพแต่ที่ผ่านมาครับมันกลับกลายเป็นภาระใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนแทน เพราะฉะนั้นครับรัฐบาลอนุทินต้องทำแผน พี ดี พี ใหม่โดยคำนึงถึงสี่ข้อครับข้อแรกคือต้องโปร่งใสฮะ ข้อมูลและเอกสารทุกขั้นตอนต้องเปิดเผยแล้วก็ตรวจสอบได้ ข้อที่สองครับต้องให้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนฮะ อนุญาตให้ทุกฝ่ายเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเอาความคิดเห็นนั้นไปปรับปรุงแผนทำให้แผนดีขึ้น ถัดมาคือต้องตรวจสอบได้ครับต้องมีกลไกอิสระที่คอยกลั่นกรองป้องกันการแทรกแซงจากกลุ่มคนภายนอกที่จ้องจะมาเอาผลประโยชน์จากแผนฉบับใหม่นี้ และสุดท้ายครับต้องบรรลุเป้าหมายของประเทศความมั่นคงทางด้านพลังงาน เรื่องของต้นทุนที่เป็นธรรมและเป้าหมาย Net Zero อันใหม่ สองพันห้าสิบ และนี่จะเป็นการวางรากฐานใหม่ให้กับประเทศให้กับภาคพลังงานไทยไม่ตกอยู่ใน วังวนของการผูกขาดและความไม่โปร่งใสอีกต่อไป แต่ตอนนี้ครับผมไม่มั่นใจอีกแล้วฮะเพราะว่ามันมีสัญญาณที่น่ากังวลครับ เพราะว่าประธานคณะกรรมการจัดทำแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ ได้เพิ่งลาออกจากตำแหน่งไปซึ่งผมก็ได้ยินแว่วๆมานะครับว่าท่านก็โดนกดดันจากหลายฝ่ายให้จำเป็นต้องลาออก เพราะฉะนั้นครับรัฐบาลต้องลุกขึ้นมายืนยันอีกหนึ่งรอบครับว่าแผน พี ดี พี ฉบับใหม่จะเดินหน้าต่ออย่างโปร่งใสและเป็นการทำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ใช่นายทุนครับ ท่านประธานครับ รัฐบาลนี้มีเวลาเพียงแค่สี่เดือนประชาชนไม่ได้ต้องการปัญหาใหม่ครับแต่ต้องการรัฐบาลที่เข้าไปแก้ไขปัญหาเก่าให้เสร็จลุล่วงได้ เดือนละเรื่องครับ ทำแค่สี่เรื่อง หรือถ้ารัฐบาลมีความสามารถมากพอมีความพร้อมสามารถทำไปพร้อมๆกันได้ตั้งแต่เดือนแรกครับยกเลิก Adder ยกเลิก อาร์ อี Big Lot ยกเลิก แอล เอ็น จี Terminal แห่งที่สามและทำ พี ดี พี ใหม่ให้โปร่งใส ถ้าทำครบได้ทั้งสี่เรื่องครับผมเชื่อว่าอย่างน้อยค่าไฟจะลดลงทันทีสามสิบสตางค์ต่อหน่วย จะช่วยประชาชนประหยัดเงินต่อเดือนต่อครอบครัวได้อย่างน้อยก็หนึ่งร้อยบาท นี่อาจจะมากกว่าสี่สตางค์ที่ท่านเคยให้ข่าวไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าสี่สตางค์เนี่ยใช้วิธีการอะไร อาจจะเป็นราคาเชื้อเพลิงที่ลดลงตามตลาดโลก ค่าไฟลดไม่เหมือนกับลดค่าไฟนะครับ และถ้าทำสี่ข้อนี้ได้จริงๆฮะ ประชาชนจะชื่นชมและเห็นเองครับว่ารัฐบาลนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล แต่ยังกล้าเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าทำไม่ได้ครับ ประชาชนจะตัดสินเองในวันเลือกตั้งว่าใครทำเพื่อเขา หรือใครเข้ามาอยู่เพื่อแค่ยื้อเวลาแล้วไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณครับท่านประธาน